ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อา อีพี
อา
สี่สิบหก นะคะ
เออ
โอ้ หลังจากที่คุณชายคนนั้นปรากฏตัว ก็คือเกิดเรื่องวุ่นวายเลย
เออ
เหมือนแบบเป็นคนให้ท้ายหลานมาก
อืม ใช่
ที่แรกอะคิดว่าไม่รู้ คิดว่าไม่รู้ว่าหลานทำเรื่องป่วนนะแต่ที่จริงอะรู้อยู่แล้ว
ใช่ อา
แต่ก็ให้ท้ายเหมือนเดิม
เออ แล้วก็พยายามขัดขวางไม่ให้เขา
ไม่ให้เขามาเรียน
มาเรียน เออ โคตรเกรียน
ใช่ เหมือนเขาเป็น สอง ฝั่งเนาะ ในโรงเรียนนั้นน่ะ
อืมใช่
ก็คือ สาม อาจารย์นั้นน่ะเป็นคนของพี่ พี่ใหญ่ของ ขององค์ชายนะ
เออของพระราชา
ใช่
อืม
แสดงว่า แสดงว่าถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นมาอะ ตะ อาจารย์ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณชายคนเนี้ย เขาก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
อันดับ สี่ แหม ก็งงอยู่
ใช่ คุณ คุณชาย แล้วก็ไอ้คนกษัตริย์ เขาเรียกว่าอะไรอะ คนนี้ชื่ออะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นองค์ชายใช่ไหม
เออ องค์ชายลำดับ
คนคน
สี่
ไม่ ไม่ใช่คนหนุ่มนะ คนแก่อะ ที่กุ
แกป
เขาเหล่านั้นเขาเรียกว่าอะไร กษัตริย์เหรอ องค์ชายเหรอ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่ เป็นลุงเฉย ๆ ไม่ใช่กษัตริย์หรอกอืม
ลุงเหรออ๋อ นั่นแหละ คือถ้าสมมุติว่ามีปัญหากันขึ้นมาจริง ๆ อะ ยังไงก็ไม่ ไม่เก่งหรอกคนเนี้ยดูแล้วดูแบบว่าน่าจะเป็นแค่คนที่เหมือนพี่ชายหรือญาติอะให้ดูแลที่นี่ชั่วคราว
อืม อา
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ขนาดอาจารย์ยังชี้หน้าเลยเนาะ
อืม ดูแล้วไม่ไม่
กล้าทำได้ไง ฉันจะส่งให้พระราชาตัดสิน
ใช่ ๆ
เออ
อาจารย์ สาม คนนั้นน่ะดีนะ ดูเป็นคนยุติธรรมมากเลยแล้วก็เหมือนคนที่อยากจะทำให้โรง
ดี ใช่
โรงเรียนน่ะดีขึ้น ก็เลยอยากจะให้อาจารย์เข้ามาอยู่เนาะ
ใช่
อยากให้มาช่วยสั่งสอนเด็ก
เออ
ๆ ด้วย อะไรเงี้ย
ทีนี้อาจารย์นั้นลาออกเลยอะ โคตรโหดพี่อะ
เออ พี่แบบ
เออ
มันเหมือนการดู โดนดูถูกแหละ เพราะว่าเขาก็พูดรุนแรงว่า
ใช่
โรงเรียนสื่อไหลเค่อเป็นโรงเรียนที่แบบ อะไรอย่างเงี้ย แบบดูถูกอะ
อืม เหมือนแบบโรงเรียน No name อะไรเงี้ย ทั้งที่อาจารย์บอกว่า
อืม
เฮ้ย เขามีชื่อเสียงนะ อะไรเงี้ย
อืม คนนี้ก็จบมาจากที่นี่
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เขาก็เลยนั่นแหละรู้สึกเหมือนโดนเหยียบย่ำน้ำใจ
เออ
เขาก็เลยลาออกไปเลย ไปกับพวกอาจารย์กับน้อง
เออ
ๆ กลับบ้านเลย
ใช่ แล้วก็สัญญาว่า ว่าจะทำสื่อไหลเค่อมาใหม่ โอ้โฮ
ใช่ ๆ อุ๊ย แต่ว่าตูกูป๋อนี่โหดมากเลยนะ
อืม
ตูกูป๋อที่เป็นพิษเนี่ย
พิษอะ เออ
โอ้โฮ ทุกอย่างสลายไปเลยอะ
ใช่
แล้วเมื่อกี้ที่หลานบอกแก แกมี รีแอก ยังไงไม่ได้ดูเลยอะ
น่าจะแบบว่า
เหมือนเขาไม่ให้ดูเลยอะ
น่าจะบอกเกี่ยวกับต่อสู้นี่แหละว่า น่าจะบอกว่าแพ้เขามา
อืม
อะไรเงี้ย แกเลยตกใจว่า เฮ้ย แพ้ได้ไงอะ ขนาดใช้พิษขนาดนั้น
อืมคนคนนี้ก็หลานก็เก่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วมีแต่คนเก่งๆ ใช่
น่า น่าจะตกใจนิดหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้อะไร
อืม
ไม่ได้มี รีแอก
อืม
ว่าอยากจะรู้อยากจะเห็นอะไรเลย
แต่เหมือน เหมือนตอนเขา ที่จริงจะกลับไปมาเหมือนจะไม่กลับแล้วมั้งหรือเปล่า เห็นว่าตั้งปุ๊บ แล้วก็หาที่พักหรือเปล่า อาจจะ
อืม
อืม
ตอนแรกว่าจะหาที่พักเพื่อที่จะกลับนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อกี้ไปเห็น
เหรอ? เห็นเขารับสมัครงาน
ป้ายประกาศอะไรสักอย่างบุคลากร
อืม
ระดับ สี่สิบ ขึ้นไป
ใช่
ซึ่งก็พวกอาจารย์
ชื่ออะไรวะ หลานป้าเลยใช่ไหม หรือเขาจำผิด
อืม
เออ แล้ว แล้วพี่น่ะรู้จักด้วยนะ
อืม
เออ พี่ที่เป็นศิษย์เก่า
ใช่ ๆ
เออ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าเนาะสี่สิบเจ็ดครับผม
โอเค ค่ะ อืม
อืม
ก็คือเป็นลูกของภรรยาลับของใครนะ
น่าจะของ พ่อเขาเหรอ หรือใครเขานี่แหละ
เมื่อกี้ฟังไม่ทันว่าเป็นของใครอะ ช็อกอยู่
เออใช่ แล้วก็
อ้าว
เหมือนกับ
เขาเป็นพี่น้องจริง ๆ ไหมสรุป หรือว่าเป็นแค่แบบ
ไม่ๆ ๆเป็นเหมือนกับในเครือเฉย
อ๋อแค่มี มันมีคำว่าเหมือนญาติ
ๆเชื้อสายใช่
ญาติค้ำคอ ก็เลยเหมือนกับถังซานก็เลยพูดว่า
เออ
ทำไมต้องแคร์สายตาคนอื่น
อืม
แต่ถ้าตามเชื้อสา เอ๊ย ตามเหมือนกับ เขาเรียกอะไร สายเลือดอะ มันไม่ใช่ ใช่ไหม?
มันอาจจะมีมานิดหนึ่ง
อ้าว เหรอ
ใช่
อืม
ก็เขา อย่าง อย่างน้อย ๆ ก็ต้องมีอะ เป็นเหมือน
ทางวิทยาศาสตร์อะ
พัน
ก็คือมีใช่ไหม?
เออ เป็นเหมือนเมียน้อย แล้วก็แบบมีน้องคนนี้ออกมา
อื ม
อืม ก็เลยเหมือนคบกันไม่ได้
อ๋อ ก็คือมีเชื้อของพ่ออะ
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นพ่อไหม เมื่อกี้ฟังไม่ทันด้วย
ใช่
ที่เขาไปเป็นภรรยาลับอะ
อืม น่าจะมีเชื้อของตระกูลเดียวกันกับอาจารย์ใหญ่นี่แหละ
อื ม อื
ก็เลย
อ ๆ ๆ
เป็นแบบรักที่ไม่สามารถเป็นไปได้
เออว่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
ใช่ โอ้โฮ
โอ้ ซับซ้อนแบบ
อือฮึ เออ ซับซ้อนสุด ๆ
อา โอเค เดี๋ยวเรามา recap ตั้งแต่ตอนต้นก่อนแล้วกัน พูดถึงตั้งแต่แรกที่มาสมัครเรียน
เออ
มาสมัครเรียนแล้วก็ อ่า มาเจอโรงเรียน อ่านาลานป้าใช่ไหมอาชื่อโรงเรียนว่าหลานป้า
หลานป้า อืม
ก็ ข ทีแรกเขาจะมีการ
ทดสอบ
ทดสอบ แต่ว่าเมื่อระดับวิญญาณอะ ห้า สี่สิบ ขึ้นไปหรือเท่าไร หกสิบ ขึ้นไป
อืม เกินหกสิบ
ไม่ต้องทดสอบ ไม่ต้องทดสอบเนาะ
ใช่
ก็เลยไปเจอผอ. โรงเรียนเลย
อืม
ซึ่งใช้คำว่านาง เออ เราก็พอเดาได้เนาะ
อา
ก็เป็นอาจารย์ผู้หญิงจริง
ใช
ๆ ด้ว่ยที่เคยอยู่ ส แก๊งเดียวกันสามเหลี่ยมทองคำ
อืม อาจารย์เอ้อหลง
อาจารย์เอ้อหลงอืม
เออ
ซึ่งถ้าเป็นศักดิ์ในสามเหลี่ยมทองคำ ก็คือเป็นน้องของ
มืออ๋อ
ของผอ. เนาะ
อา
อืม เพราะว่าเรียกผอ. ว่าพี่ฟู่
อืม
ใช่ไหม เรียกพี่ฟู่เนาะ
ใช่
แล้ว ก็ เอาไปเอามา สถาปนาโรงเรียนให้เลย โกรธโกรธ
เออ
ตก โกรธมากที่โดนเหยียด โดน โดน พี่โดนเหยียดหยามมาเออ
เออ
ก็เลยแบบข้ายกโรงเรียนนี้ให้พี่เลยพี่เป็นพี่ใหญ่
ใช่แล้วจะเปลี่ยนชื่อด้วย
เปลี่ยนเป็นสื่อไหลเค่อไปเลย
เออ โคตรดี
โอ้โฮอยู่ ๆ ก็ได้โรงเรียนแบบ
อา
สถานที่ต่าง ๆ คืออำนวยให้เด็ก ๆ ฝึกซ้อมมากแล้วอะ ก็คือทุกอย่างพร้อมและมีโรงเรียน มีสถานที่
ใช่
รอในวันฝึกฝนว่าวันหนึ่งจะต้องไปแบบไฝว้กับโรงเรียนนั้นแน่นอน
เออ สู้ แน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ ๆ ที่ดู ดูถูกเขา เออ แล้วเราก็ได้มารู้เรื่องราวเก่า ๆ ของ อ่า ผอ เอ๊ย ของอาจารย์ใหญ่เนาะ
ใช่
นี่แหละว่าเขามีความรัก ก็คือเป็นรักสามเส้าแหละ ตอนแรกอะคือ
ใช่
ไป เอ่อ เจอกัน ตอนแรกแก เอ่อ จ ตอนแรกแกอยู่ในตระกูลใหญ่ ใช่ไหม
ใช
ก็คือตระกูลราชามังกรนั่นแหละ
่ อืม
แล้วก็มีวิญญาณยุทธ์แปรผัน
ใช่ แกก็เลยออกมา
ก็เลยโดนเหมือนกับดูถูกดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยออกมาผจญภัยคนเดียว
ใช่ อืมมาเจอ
แล้วก็
ผอ. ก่อน
เออ มาเจอ มาเจอคนที่แบบรุมทำร้าย แล้วก็ผอ.
อืม
อะมาช่วย ก็เลยเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม
จากนั้นก็ท่องยุทธภพด้วยกันต่อสู้ต่าง
อืม
ๆ ด้วยกัน ไปเจอหญิงสาวคนหนึ่งก็คือ
ใช่
ผอ. คนนี้ ผอ.
ใช่เอ้อหลง
เสี่ยวเอ้อเอ้อหลง
อา
อา แล้วก็ตกหลุมรักทั้ง สอง คน ทั้ง สอง คนอะตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียวกัน
ใช่
แล้วก็ ผอ. ก็คือ
สารภาพก่อน
สารภาพรักก่อน
เออ แต่ผู้หญิงก็ชอบอีกคนหนึ่ง
อืม ใช่ ก็คือพ ชอบอาจารย์อาจารย์ใหญ่
โอ้โฮ ความสัมพันธ์
แล้วพอแต่งงานกัน ในวันแต่งงานก็คือ อ่า รอง รองอะไรนะ เขาเรียกอะไร รอง รอง รองกษัตริย์อะ รองอะไรนะ ของเมืองอะ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่กษัตริย์
อา
เออ รองเจ้าเมืองเหรอ หรืออะไร
อา
ของ ของตระกูลของพี่ ของ ผ ผู้ ของ ผอ. เอ๊ย ไม่ใช่ของผู้ ของอาจารย์ใหญ่โอ๊ย
อาจารย์ใหญ่เออ
เริ่มพูดผิด ๆ ขัด ๆ แล้ว ก็เลยมาเหมือนกับขัดขวาง เขาน่าจะได้ยินข่าวอะเนาะ ก็เลยมาขัดขวางประมาณว่าคนนี้เป็นญาติ อะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นเชื้อสายเดียวกัน ลูกพี่ลูกน้องกัน อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ก็เลยแบบช็อก ก็เลยหนีไป แล้วก็จะฆ่าตัวตายด้วยนะ ใช่ไหมแกเอาดาบออกมาเลยอะ
เออ เออ ๆ ๆ
นั่นแหละ ผอ. ก็เลยไปช่วยชีวิต แล้วก็แกก็ใช้ชีวิตประมาณ สิบ ปีในการหนี
ใช่
ผอ. ก็ดู fail นะ
โอ้โฮ
ผอ. ผู้หญิงอะ ก็ดูแบบเหมือนเสียหลักไปเลยอะ
อืม เสียหลักทั้ง สอง คนน่ะ
แล้วก็ เออ แล้วก็เก็บตัว กลายเป็นคนเหมือนกับแกก็มาอยู่สันโดษในบ้านหลังนี้อะเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็มี มี มีซีนแบบว่าออก เรียก เรียกถังซานออกมาปรับทุกข์นิดหนึ่ง
เออ
แล้ว ผอ.
เล่าให้ฟัง
ก็มาเล่า เอ๊ย ผอ. ก็มาได้ยิน อืม ก็เลยนั่นแหละ บอกว่าฉันไม่แคร์ใคร ฉันต้องการแบบแค่อยู่กับพี่ อะไรอย่างเงี้ย
อา
ไปดูกันต่อแล้วกันเนาะ
ครับผม
ว่าความรักครั้งนี้อาจารย์ใหญ่เราจะตัดสินใจยังไงค่ะ
อา ไป
อ่า เดี๋ยวเรา recap ก่อนนะ ก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกอะถังซานอยู่กับอาจารย์ใหญ่ทั้งสองคนเนาะ อาจารย์ใหญ่
อา
ผอ. แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนตาม ก็คือคนนี้น่าจะตามมาตั้งแต่อยู่โรงเรียนวิญญาณนั้นแล้ววิญญาณยุทธนั่นแล้ว
ใช่ อา
แล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนกับภาพตัดไปเลย แล้วก็มาโผล่อีกทีนึงคือถ้ำ
ใช
ก็คือเห่มือนกับเขาลักพาตัวมานั่นแหละ จับตัวมา
อืม
แล้วก็พอจับตะ ตัวมาปุ๊บน่ะ คือตอนแรกเขาจับตัวมา เพราะว่าเขามีความสงสัยว่าทำไมอะชนะลูก เอ๊ย ชนะหลานเขา
ใช่ วงแหวนที่ สาม อะ ชนะได้ยังไง
ใช่ แต่เอาไปเอามาถังซานน่ะพูด พูดหลายคำมากที่แบบไปแทงใจเขา เพราะว่าเขาใช้เนตรสีม่วงอะมองแล้วว่าคนเนี้ยแบบมีจุดอ่อนตรงไหนเป็นอะไร
เออ เป็นไรเออมีนั่นนี่
แล้วเขาก็เลยพอแบบรู้ว่าถังซานน่ะรู้ทุกอย่างแล้ว ก็เลยแบบว่าเจ้ามีวิ รู้วิธีถอนพิษเหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีการต่อรองกันเกิดขึ้น
อา
ทีแรก ถังซานก็บอกทำไมจะต้องถอน อะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้องถอนให้
เออ
อะไรอย่างเงี้ย คือถังซานค่อนข้างมั่นใจแหละว่าเขาจะไม่ฆ่าตัวเอง เพราะว่าตัวเองอะมีของดีในตัว
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย เออ มีฝีมือ อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่
อืม ก็เลยแบบต่อปากต่อคำนิดหนึ่ง
เออแต่ไปยั่วอยู่นะว่า อะไรนะ พิษขยะ <chuckles>
อา ใช่ เราก็เพิ่งเคยเห็นถังซานเวอร์ชันนี้นะ
เออ เวอร์ชันดุดันอะ
ใช่ ก็ ก็ในเมื่อเหมือนกับมันเป็นฟีลเหมือนคนจะตายแล้วอะ คือไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เออ
ก็ว่า บ มีอะไรที่รู้อะก็พูดไปให้มันหมดเลยอะ
เออ
ใช่ แต่เขาก็เลยไว้ชีวิต แล้วก็เหมือนกับเพิ่ม mission ให้ อะไรอย่างเงี้ย ว่าเออถ้าสามารถถอนพิษในตัวเขา
อืม
ที่เขามีอยู่ตอนเนี้ยกับหลานเขา อะไรอย่างเงี้ย ก็จะไว้ชีวิต แล้วก็จะสามารถขอได้สามข้ออืม
ใช่สามสามอย่างเออ
ซึ่งตอนแรกอะถังซานไม่ ไม่เชื่อ
อืม
ต้อง ต้องสาบาน แสดงว่าคำ คำสาบานของเขาในพวกนี้มันก็ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อืม ใช่ ๆ ๆเขามีแบบ
อืมมัน มีสัตย์
นับถือศักดิ์ศรีเออสัตย์ศักดิ์ศรีอืม
อืม มันมีความสัตย์อืม วาจาสัตย์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับเท่าที่เราฟังมาเมื่อกี้นะ อันนี้ไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเหมือนกับว่าพิษที่เขามีอยู่ในตัวมันทำลายตัวเองเหรอ มันย้อนกลับใช่ไหม
ของถังซานใช่ไหม?
ถูกไหม ไม่ ๆ ของตูกูป๋อเนี่ย ที่เขาได้รับผลกระทบอยู่ตอนเนี้ย
อืม
ที่เขาจะชอบปวดหัวเวลาอะไรที่แก ที่ถังซานบอกอะ
อือๆ
เวลามืดค่ำพลบค่ำอะไรอะ จะมีอาการปวดเจ็บปวด
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไปโดนพิษที่แรงกว่าตัวเองมาหรือเปล่า
เหรอ
เออ ใช่
หรือว่าเกิดจากการที่เขาไปฝึก อะไรอย่างงี้เหรอ แล้วมันก็เลยตีย้อนกลับตัวเอง
อืม เออ
แล้วก็ไปสู่ผลผลิตสู่หลาน ก็คืออยู่ตอนตั้งแต่อยู่ในครรภ์
อา
หรือมันเป็น มันเป็น หรือมันเป็นผลข้างเคียงของคนที่มีเชื้ออย่างงี้อยู่แล้ว หมายถึงว่าเชื้อสายเป็น เชื้อสายพิษแบบเนี้ย คนที่มีพลังวิญญาณเป็นพิษ อย่างเงี้ย อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอ คือมันจะโดนพิษตัวเองด้วย อย่างงี้เหรอ เอฟเฟกต์เหรอ
ไม่รู้ ๆ
เออ อันนี้อันเมื่อกี้น่ะ
<chuckles>
อันนี้ฟังไม่เข้าใจจริง ๆ ว่ายังเกิดจากอะไร
เออ
ทำไมเขาถึงได้รับพิษ เออ อันนี้เราก็อาจจะคิดไว้ก่อนว่าเป็นเอฟเฟกต์ของการฝึกวิชาของเขาแล้วกันเนาะ
เออ
เดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อย ๆ นั่นแหละก็เลยหาเหมือนกับ อืม ก็น่าจะหาวิธีรักษาตัวเองมาในระดับหนึ่ง พ พยุงตัวเองมาโดยการแช่ที่น้ำอันนี้แหละ
อา ใช่
แต่พอถังซานจะรับปากว่าจะช่วยได้ใน ห้า
ห้า
ห้า ส่วนใช่ไหม เขาเรียก
ใช่ห้าส่วน ตอนแรกว่าจะ สาม ส่วนไปมา ห้าส่วน
อืม เพราะว่าพอมี พอมีบ่อนี้เราก็เลยค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่ามันจะช่วยได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วก็
อุ๊ยแต่ว่าเหมือน เออ
อะไร เหมือนอะไร?
เหมือนเขาเข้าไปช็อปปิงจริง ๆ นะ เขาเหมือนรู้หมดทุกอย่างในนั้นเลยอะ
เออ ใช่
ไม่รู้เจ้าของจริง ๆ อะรู้ไหมน่ะว่าอะไรช่วยอะไรบ้างอะ
<chuckles> เออ
คุณ คุณ
เออ
ตูกูป๋ออะ
แล้วกำลังจะไปตัดเอาดอก ดอกอะไรสักอย่าง
ดอกหิมะ อะอะไรสักอย่างที่มันเย็น
อืม ใช่
แค่เดินเข้าไปยังไม่ใกล้ก็แขนขาแบบเป็นหิมะเกาะน้ำแข็งเกาะแล้วอะ
โอ้โฮ เออ ใช่ เออ
เออ น้องพูดว่า ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไหม เพราะเขาก็ไม่ได้มั่นใจ แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องมีเหมือนเกราะป้องกันตัวเองก่อนหรือเปล่า เขาจะเอาอันนี้มาช่วยหรือเปล่า
เออ
ช่วยตัวเอง
ใช่ๆ ๆ
อืม นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูว่า
ครับผม
mission จะ complete ไหม แต่เราก็คิดว่าน่าจะ น่าจะ complete แหละคิดว่าถังซานน่าจะมีวิธีเพราะว่า
ใช่ ทำได้อยู่แล้วแหละ
เขารู้สมุนไพรหมดทั้งหมดที่อยู่ในนี้เลยว่าช่วยอะไร
อืม
แต่ยังหาไม่เจอแค่นั้นเอง
อืม
เพราะแต่ละอย่างที่เขาทักอะ มันยังไม่มีอันที่สามารถถอนพิษเนาะ
อา
เออ มีแค่ มีดอกอันนั้นอะที่ป้องกันพิษได้อะ แค่ป้องกันเหมือนกับถ้ามีพิษเข้ามามันอาจจะแผ่รังสีในการป้องกัน
อา
แต่ถ้ารับพิษเข้าไปแล้วอะไม่สามารถถอนได้ไง
เออ
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราในคอนเทนต์นี้นี้ด้วยนะคะ
ครับผม
กำลังเข้มข้นเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติม ก็สามารถกด ส ปุ่มสมัครสมาชิก แล้วกดปุ่ม Super Thanks นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้เจอกัน อีพี
ครับ
หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ